นอกจากพระราชกรณียกิจในด้านของการฟื้นฟูพันไม้แล้วนะครับ อีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่สำคัญ นั่นคือการส่งเสริมและให้ความสำคัญกับสิทธิของสตรี โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้พรากหัวหน้าครอบครัวไปอย่างกระทันหัน ทำให้หลายชีวิตต้องเผชิญปัญหาอย่างหนัก เพราะจากครอบครัวที่เคยสมบูรณ์กลับกลายเป็นความสูญเสีย และสตรีหลายคนต้องกลายเป็นม่ายอย่างไม่ทันตั้งตัว ด้วยน้ำพระทัยของพระพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยต่อราษฎรในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะสตรีที่ได้รับผลกระทบ พระองค์ได้ทรงพลิกฟื้นนาร้างสู่นาแห่งความหวัง บ้านรอตานบาตูหมู่เจ็ด ตำบลกะลุวอจังหวัดนราธิวาส โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดตั้งโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่าง เพื่อเป็นโอกาสและชีวิตใหม่ให้แก่ราษฎรในพื้นที่ บนพื้นที่ สามร้อยสามสิบแปด ไร่ หมู่บ้านรอตันบาตู ได้แบ่งจัดสรรเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แปลง แปลงละ สอง ไร่พร้อมบ้านพัก เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต พื้นที่ทำกินได้รับการวางแผนอย่างดี โดยมีการยกร่องสวน เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยสามารถเพาะปลูกพืชผักผลไม้ และเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นที่มาของรายได้เสริมจากผลผลิตทางการเกษตร และด้วยทรงห่วงใยในความปลอดภัย และไม่ประสงค์ให้ประชาชนต้องเดินทางออกนอกพื้นที่เสี่ยง พระองค์จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาศูนย์ศิลปาชีพขึ้น ภายในหมู่บ้านรอตันบาตู เพื่อให้ชาวบ้านมีงานทำใกล้บ้าน มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว และมีความมั่นคงในชีวิต
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดค่ะ เพราะว่าเราได้มาอยู่ที่นี่เราก็มีงานด้วย ได้ได้เลี้ยงดูครอบครัวด้วย แล้วก็มามีครอบครัวที่นี่ แล้วก็ช่วยให้ชาวบ้านเขาได้มีงานทำด้วย พระองค์มีน้ำพระทัยแบบยิ่งใหญ่มาก ก็ต้องทำงานที่นี่ต่อไปค่ะ ทำให้ดีที่สุด เพราะว่าพระองค์ก็อยากอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของของประเทศไทยให้อยู่ ก็จะทำต่อไปค่ะ
ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยคราบแห่งน้ำตาและความเศร้าหมอง ก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแห่งความหวัง เมื่อพระพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี พระราชอิสริยยศในขณะนั้น มาทรงเปิดโครงการและติดตามความก้าวหน้าของโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยาจิตใจให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น ส่งพระราชทานบ้านห้าหลังแรก แก่ครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ เพื่อเป็นหลักประกันของชีวิตและที่อยู่อาศัยที่มั่นคง และทรงทยอยส่งมอบบ้านอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หลัง ตามแบบแปลนเดียวกันจนครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลัง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ หมู่บ้านรอตันบาตู เป็นแหล่งบ่มเพาะทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพเด็กๆในชุมชนต่างเติบโตเรียนจบปริญญา จนก้าวสู่ความหลากหลายวิชาชีพ ทั้งตำรวจ ทหารและครู ความสำเร็จของลูกหลานได้กลายเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นความสุขที่เปี่ยมล้นในหัวใจของผู้เป็นแม่ ที่ได้ทำหน้าที่แทนเสาหลักของครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์ กว่า สิบหก ปีที่ชาวรอตันบาตู มีที่พักพิง มีที่ดินมีอาชีพล้วนมาจากน้ำพระทัยของพระพันปีหลวง ที่ทรงเล็งเห็นและไม่ทอดทิ้งประชาชนของพระองค์ แม้วันนี้พระองค์จะทรงจากไปไกล แต่ชาวบ้านรอตันบาตูยังคงยึดมั่นในคำสัญญา ว่าจะรักษาอาชีพและดูแลบ้านของแม่แห่งนี้ไว้ให้ดีที่สุดตราบจนลมหายใจสุดท้าย
นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นความหวังและความภาคภูมิใจนะคะแม้ว่าจะสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปแต่ทว่านี่นะคะคือพลังใจพลังกายของสตรีที่มีต้นแบบไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนั่นก็คือสมเด็จพระพันปีหลวงนั่นเองนะคะนี่ก็
ครับ องค์พระพันปีนะครับ ถูกต้องครับผม
เลยทำให้มีอาชีพมีรายได้นะคะเนี่ยเราได้เห็นภาพเนาะโอ้ส่งเสียลูกได้เรียนจบปริญญาก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะคะที่ส่งต่อให้กับคุณผู้ชมในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ